นะ
ออกัสทำการบ้านนะครับ เนี่ยเหตุผลที่ว่า สามหน้าทำชั่วโมงหนึ่งครับ อันนี้ทำลูกเป็ดนะ แม่ต้องเป็นลูกเป็ดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ หนูเป็นแม่เป็ด
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋าเนี่ยแม่อยู่นี่ แม่จ๋าแม่จ๋า มาหาหนูไวๆหน่อย ลากตรงๆแม่ลากตรงๆตรงไปเลยแม่ตรงๆไปเลยแม่ แม่จ๋าแม่จ๋าหนูรออยู่มันเบี้ยวจังเลยแม่ <laughs> นี่เอาเส้นนี้นี่เส้นสองเนี่ยสวย
กินแล้วกินแล้ว
อ่ะเอามาเอามาเอาเส้นนี้เส้นนี้ครับ
กินแล้วกินแล้ว
แม่จ๋าแม่จ๋า เออนั่นแหละลากอย่างนั้นแหละเออลากไปเลยตามรอยปะ ดีมากเลยดีมากเลย แม่จ๋าแม่จ๋ามาหาหนูไวๆหน่อยตรงมาเลยแม่ตรงมา ตรงมาเลยแม่ตรงมา
จงมาแล้ว
อ่ะนั่นแหละครึ่งทางแล้วแม่ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วเนี่ยครึ่งทางแล้ว ไหนไหนไหนอ่ะอีกนิดเดียวแม่อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวแม่อีกนิดเดียวสู้สู้แม่สู้สู้เอ๊ะแม่ถึงหนูแล้ว เก่งมากเลยครับ
นี่ แม่ทีนี้แม่เป็นเป็ด
อ่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
แม่เป็นเป็ดอ้วนนะ
อ่าแม่จ๋าแม่จ๋าหนูชื่อเป็ดอ้วนจ้าเนี่ยจ้าเป็ดอ้วน แม่มาหาหนูหน่อยเร็วลากเส้นมาหาหนูหน่อยคุณแม่ครับ คุณแม่ครับมาหาหนูหน่อย แม่ครับแม่ครับ
อันเห็นแล้วยัง
ยังเลยแม่อีกมาได้นิดเดียวเอง มาได้นิดเดียวเอง แม่จ๋าแม่จ๋าหนูคิดถึงแม่จังเลยโอ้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 ยตรงตรงแม่ขีดไปเลยขีดลากไปเลยแม่ ขีดลากไปเลยเอามือลากไปเออนั่นแหละนั่นแหละแม่ถูกแล้วถูกแล้วมาถูกทางแล้วแม่ เออนั่นแหละลากมาเลยลากมาลาก
กินแล้วยัง
ยังอีกนิดนึงอีกนิดนึงแม่จ๋าลากไปเลยลากไปเลย นั่นแหละแม่ดีมากเลย
ถึงแล้วยัง
ครับโอ้ย
ยังไม่ถึง
แม่ลุ้นลุ้น
ยังไม่ถึง
เอ้าถึงแล้วอ่ะทีนี้ทำเส้นเล็กทำเส้นเล็กทีเนี้ยอ่ะ ลากลง
แม่ทีนี้
อ่ะอ่ะ
ไปเล็ก
อ่ะอ่ะ
น้อยน้อยนะแม่
อ่ะอ่ะเป็ดน้อยๆอ่ะ ต้องให้ต้องให้ภาคอีกไหมเนี่ย อ่าเก่งจังเลยอ่ะลากไปเลยลากไปเออนั่นแหละลากไปเลยลากไปเลย
ง่าย
นั่นแหละเออเอ้ยตกใจ
แม่ แม่นั่นนกไก่
อะไร อะไร
นกไก่ทาด นั่นมันลอยมาจากฟ้าแล้วนั่น เร็วนั่นนั่น
อ่าอ่าอ่ามามามา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกอ่าไม่ใช่เป็ดมาร้องไงนะ
กับกับ
อ๋อแม่เจี๊ยกเจี๊ยกมันเสียงอะไร
ลิน
โอ้โห กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองโอเคนั่นแหละตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
อืม นอนมี มีหมาขี้หล่นในน้ำนี่นะ
เหรอ อีอย่างนี้ก็กินน้ำไม่ได้ชี อ่ะเย้ยวเย้ยวเย้ยวขีดขีด
ขีดเด้อ
อ่า
แม่ก็เป็นรูปเป็ดตัวน้อย